สวัสดีครับพ่อชัยคร
ครับ
สวัสดีครับ
ับ
หวัดดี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 
พ่อชัยครับ
พ่อใช้ขาไก่กินฮอดคนบ่ลกฮอดคนฉายาเรา
ว่าไปซื่อนี่มัน
แม่นบ่
เนาะ
ยามมันบ่ออก
อืม
ยามมันบ่ออกคือมันแม่นแต่เด้
เออย้ำถือก็ว่า
คันยามมันออกมาคือโอ้ยเขาด่า
ย้ำถือคือว่าแม่นแต่ละพ่อเนาะ
เออเขาด่าคือหยังนี่เด้คันมันบ่ถึงข้อยสิฆ่าไก่ไปให้เจ้ากินอยู่ว่าเขาว่า
เออย้ำถือก็ว่าแม่นติพ่อ
โอ้ยยามถือว่ามันยามมันบ่ถือก็โอ้ย
ย้ำมาถือกันนี่จ้องเราจะด่ากันติ
บ่ถามบ่ บ่ถามหาฮอดกัน
เออ
สร้างว่าแท้เนาะพ่อเนาะ
เอา มื้อนี้ที่มาพ่อใช้สิปล่อยสองชุดสองตัวก่อนนะพ่อเนาะ
ไอ้สองตัวล่าง
จะปล่อย
บนปล่อยสอง
สอง
ชุดสองตัวล่าง
ตัวล่างก่อน
ตัวล่าง
ก่อน
เอาสองตัวล่างก่อน
สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
งวดมหันของพ่อเขา
ห้าแปด
เข้าห้าแปด
ห้าแปดหรือหกสี่
เข้าห้าแปด
ห้าแปด
เข้าห้าแปด
ห้าแปด
เขาห้าแปดตรงตรงๆหรือเปล่า
เข้าห้าแปดตรงนี้
เราห้าแปดตรงตรงๆบ่ต้อง
อ่า
เขาห้าแปดตรงตรง
กลับ
น้องคนนั้นโทรมาคือบ่เห็นว่าซั่นบ่เห็นคลิปบ่เห็นนั่นมาโทรมาออกมัน
เอา คน
เอา
ถูกอยู่บ่พะนะเอ้า
เอาคนบ่
ๆอืม
เจ้าบ่ได้เบิ่งว่าอยู่อยู่เป็นของไผแหน่ซั่นดอกบ่หลายอยู่เดะซั่นดอก
เบิ่ง คนบ่เบิ่งเนาะ
เจ้าคือบ่เบิ่งถามแหน่
สิบอกคนแน่พ่อสายผ้ารวยแม่นหมดระวังสิ
เออ
บ่เขาเจ้า
ออก
ไปเข้ากดเข้าไปเบิ่งแล้วเนาะ
ก็ลง
ออกมาสามสิบช่องนะพ่อเนาะ
ลงหลายอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เจะต่างแห่งลงหลายว่าซั่น
โอ้ยสองรอบสามรอบเนาะจักสิว่าจั่งใดล่ะเว้ย
มันกายสามรอบพ่อหนูลงนั่นโอ้ย
อืม ผู้ว่าผู้เบิ่งแต่อันอื่นนะเขาก็เบิ่งอันอื่นบ่อยากเบิ่งนี่มันบ่มันก็บ่นั่นปานใดเนาะ
ก็บ่เห็นแล้ว
เบิ่ง
บ่เห็นแล้วครับ
เนาะค่ะเนาะ
บางคนมาเบิ่งมือ
เขาก็บ่
แม่น
มือเลขออกนะ
นั่นล่ะนั่นล่ะมันเลยมันเลย
มือซื้อเนี่ยจังซี่
เอาง่ายๆซะคันเจ้าเป็น
มันผ่าน
FC คือเจ้าเห็นแน่นอน
แต่อยู่ในสมเด็จนี่มื้อสุดท้ายยังเห็นก็มีคนเขาจังบอกเขาเขาจังเขาเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
จังของอันเจต่างมื้อนี้แม่นบ่ล่ะ
ไม่เห็นเลยเพิ่นว่าติ
อืมบ่เห็นอยู่ไส
คอมเมนต์ โอ้ย
เขาว่ามันก็หลายอยู่เดะล่ะผู้เขาเจ้าถ่ายไปซั่นดอก
ของหนูลงมือสุดท้ายเลยค่ะ ของหนูลงมือสิบ
เพิ่น
ไปเห็นหัวตั้งเห็นก็
สิบห้าเลยค่ะ
มาซื้อตอนสุดท้ายมันมันเป็นเลขกันแหมเลขเขาอันเลขอันจ่ายครึ่งนะ
งวด งวดว่าหันของพ่อ
จ้า
เลข
ชัยนี่
เพิ่นบ่ได้เป็น
จ่ายครึ่ง
เข้า
FC เฮาเพิ่นเลยบ่เห็น
ห้าแปด
สิแม่นมันสิแม่นนั่นล่ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าพ่อชัยว่าดับ
เอาเอาหัวนั่นล่ะมาก่อนอันอันอันเอาอัน
ดับดับหยังก็งวดว่าหันพ่อชัยว่าดับหนึ่งนี่เนาะ
ล่างแหมคันสิเล่นเอาล่างบัดยังเขียนบนไว้
แม่นจ้ะ
พ่อชัยงวดที่แล้วดับหนึ่ง
ดับหนึ่งงวดแล้วนั่น
บ่มาอีหลีบ่มีจักตัวทั้งบนทั้งล่าง
เอ่อ เห็นสิเว้าว่าหกตัวว่าซั่นมันก็สิเกินไปโพดนะก็เลยเอาตารางหั่นล่ะซั่นเนาะหากวานนี่เว้าเก้าหกตัวนั่นก็เว้าไปซื่อนี่ล่ะมันมันบ่มี
ไปเมื่อวาน อยู่
ค่ะ
ศาลอยู่ข้างบ้านไอ้บอสโจ
งวดนี้ก็สิบ่กล้าปานนั้นดอก
เราเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
มันมีแต่อยู่ล่างนี่ล่ะบัดนี้
ค่ะ
มันสิดับจักงวดกับพ่อ
โอ้ย
หนึ่งนี่
เว้าคนหนึ่งมันก็สิสองงวดสามงวดพู้นแหล้วมันจั่งสิมาเนาะ
โอ้บ่มาเลยบอกครับ
โอ้
อืม
สองงวดสามงวด
ดับอีกฮอดสามงวดพุ่นน่ะ
พู้นแหล้วไล่ล่วงหน้าไปหมดก่อนแล้วเนาะ
โอ้
ว่าได้ลงหนาเลย
ให้เลขดับ
หนึ่งให้ดับบ่
เลขดับ
เออหนึ่งเลขดับ
แน่นอนเลย
พ่อดูล่วงหน้าตัวเนี่ย
ถ้าถามมีหนึ่งได้พ่อวางได้ก็ถามมันมีหนึ่งเด้
มันปานกันครับอั่น ห้วยก็ขาไก่กินฮอดขนพู้นแหล้วเนาะ บ่ได้เว้าอันบนเด้เอาล่างคือเก่านะล่าง
คือก็ ดับอ่ะ
รับล่างนี่บ่แม่นรับบนเด้นี่เว้าเรื่องดับว่า
ดับล่างครับ
คือมือนี่คุณ
เว้าเล่นกันไปซื่อดอก
มือนี่มือนี่คุณพ่อสิให้ลางก่อนแม่นบ่
ครับ
ให้ล่างให้
ค่ะ
ให้ล่างสองสองตัวล่างก่อน
ล่างให้ล่างก่อน
สองตัวลางจักหางล่ะพ่อจักหาง
ของตัวล่างนี่ใคร มันมันจะหามันไม่ได้มื้อนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อบอกเดี๋ยวสิเขียน
จำบ่ได้ต้องเบิ่งในกระดาษ
บ่
ให้เราเบิ่ง เพราะว่าเราเฮ็ดไปแล้ว
แม่นมันประมาณเจ็ด
เจ็ด เจ็ดหางนี่ล่ะ
เป็นสูตรแม่นบ่พ่อ
อืม
มันเป็นสูตร
โอ้เป็นสูตร
ล่างอย่างเดียวอันนี้เต็มสูตรเลยแม่นบ่พ่อ
เอ่อล่างนี่เต็มสูตรคือเจ็ดถึงแปดนะ
อืมครับ
ค่ะ
มันมาส้นตัวเก่าคือหาหกก็เลยเอาออก
อืมครับ
อืม แต่ว่างวดนี้พ่อก็มั่นใจคือเก่าล่ะว่าติ
มันใจบานนี่ที่เขาทั้งล่างทั้งบนเลย
โอ้
เพราะว่าคัดออกเลยคัดออกบนก็เป็นบนล่างเป็นล่างนะ
ค่ะ
บนเป็นบนล่าง
โอ้ ยบนเป็นบนลางเป็นลางเลยพี่น้อง
มันมันมันจะง่าย
พอใช่คันแล้วเนาะค่ะ
สามตัวสามตัวก็มีอยู่สามสุด
ค่ะ
ว่ามันสิเดินอยู่หลังวันนี้จักมันสิเดินบ่เดินเนาะ
สามตัวบ่พ่อ
สามตัวมีอยู่สามสุด
มีสามสุด
สามสุด
อืม เด็ดเด็ดทั้งนั้นเลยบ่พ่อ
ว่ามันก็ทอๆกันล่ะ
บ่
คันมันบ่ออกตัวหนึ่งมันก็ออกตัวหนึ่ง
สามชุดนี่แหละวะติ
คันบ่ออกก็หายขึ้นหนึ่งหันแหล้ว
ค่ะ
อืม เอาล่อลุ่นน้ำพ่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นแนวทางมันเป็นแนวทางเนาะก็จักสิว่าจั่งใด
เอาเดี๋ยวเขียน เขียนสองตัวล่างก่อน
เอาฟังชัดๆ
สองตัวล่าง
พี่น้อง
อ่ะขอใช่บอก FC จดเลยครับ จดไปพร้อมๆกันก็ได้ครับสองตัว
จดไปพร้อมๆกันเลย
เอาเอาเอาล่างบ่
ครับ
ครับล่างอย่างเดียว
ครับลางเนาะ
เอาลาง
ล่างนั่นจดเอาเด้อ
ครับ
ล่างของคุณพ่อชัย
เก้าหก
เก้า
เก้าหก
เก้าหก
หก
หกเจ็ด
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 แปดเจ็ด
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 เก้าเจ็ด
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 หกศูนย์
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 แปดหก
แปดหก
เก้าสอง
เก้าสอง
นี่ล่าง
ทั้งหมด
มันมีอยู่หนึ่งสองสามมีเจ็ดคู่บ่
โอ้เจ็ดคู่
เจ็ดคู่
มีอยู่เจ็ดคู่เจ็ดหาง
เจ็ดหางเนาะ
อ่ะสำหรับตัวที่พ่อใช้วงกลมให้มีจุดใดในพ่อ
เจ็ดหาง ของผมเก้าหกหกเจ็ด
โอ้ฝน
เก้าสองแล้วก็
ฝนตก
หกศูนย์
ล่างอย่างเดียว
มันมีอยู่สี่คู่
อืม อันนี้คือลางแม่นบ่พ่อ
ล่างล่าง
โอ้เป็นเลขสูตรลาง
อืม
สูตรไม่เคยหลุดแม่นบ่ค่ะ
มันก็มีหลุดมีละสิให้มันเต็มเต็มเป็นไปบ่ได้หรอกสูตรเลข
เจ้
มันก็หลุดไอ้หนึ่งเข้าสามเข้าสี่ไปจังซี่ล่ะ
อืมเขาหลายก็หลุดเนาะ
จะมีเก้า
ลางเทื่อ
เขาหลาย
พ่อเนาะ
ก็เข้าบนล่างอยู่เด้
ก็หลุดเนาะพ่อเนาะ
แปดเจ็ดหกศูนย์กับเก้าสองพ่อ
อันตอนนั้น ห้าหกห้าหกนั่นมันสามห้าหกกับอิหยังนั่นมันออกสามหนึ่งน่ะเข้าถึงสองเด้งเด้น่ะ
อืม
เอาไปบ่หมดซื่อๆเอาไปสี่คู่มื้อนั้นบ่ล่ะมันก็เลยไปเข้าแตะบนน่ะ
เขียนแล้วเหรอบ่
ให้ว่า
ที่จริงมันเอาเจ็ดคู่คือตัวนี้น่ะว่าเป๊ะ
เขียน
ให้
สามหนึ่ง
แล้วแล้ว
ว่าสูตรนี่นี่สิมาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อโอ
ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าบัด้นี้เลยคัดออกนะคัดออกอันบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แต่ อืมแต่ว่าพ่อนี่สิคัดออกให้ว่า อันนี้เป็นบนเด้อ อันนี้เป็นล่างเด้อโอ้สำหรับผู้ต้นทุนหน่อยเนาะพ่อเนาะ
อันนี้ แม่นแม่น แต่คนเพิ่นมักจั่งซี้เด้ส่วนเพิ่นมัก
หรือว่า
มักว่า
ตัวที่ปล่อยนี่เป็นรางบ่พ่อ
หรือ
ล่างล่าง
อืม
อันนี้เป็นล่างอย่างเดียว
อ๋อเป็นรางอย่าง
อันนี้เป็น
ล่างอย่าง
เดียว
ลางอย่างเดียว
เดียวอันนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
แต่ว่าผู้มักกันก็แล้วแต่สิกันแม่น
บน ครับ
อืม
ว่าล่ะกันกันบน
อ่าผู้ใดอยากเอาขึ้นบนก็
บางเทื่อมันก็มีคือกัน
เอาไปกันไว้เนาะ
ครับ
มีผิด
เด็กเด่นพ่อเราไม่ตัวใดเนี่ยครับ เด็กเด่นครับ
ไอ้ตัวเก่าน่ะหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดอ่ะ
หกเจ็ดแปด
แต่ว่าดีหกกับเจ็ดบัด
ครับขอแสงเอามาวงกลมเนี่ย
ล่าง
อ่ะ
เด็กเด่นหก
หกกับเจ็ด
กับเจ็ด
เดี๋ยวเขียนเขียนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่อยโชว์
เออ
เลขเด่นหกกับเจ็ดนี่เป็นเลขวิ่งแม่น
ตัวตัวใหญ่ๆ
ล่าง
บ่ค่ะ
ค่ะ
เลขวิ่งล่างแต่ว่ามันมันอาจสิเข้าบนนำจังซี่นะครับ
โอ้เป็นเลขวิ่ง วิ่งหรือลูดก็ได้แม่นบ่
อ่ะเรียบร้อยครับล่าง
เข้าบนเอาส่วน
วิ่งหรือรูด
อย่างเดียว
เพิ่นอาจจะเข้าบนเข้าล่างนำก็ได้จังซี่นะ
ก็ได้
อ่ะพ่อโชว์ให้
อ่า
อ่ะพอเชิญเลย
แน่บาดนี้
โชว์
โซ่
ค่ะ
โซ่ตัว
โซ่โซ่
ครับ
นี้บ่
พ่อโชว์
ครับโชว์
ค่ะ
เลย
เลยครับ
เอาเอา
โชว์ให้กับ FC ดูหน่อยเตรียมตัว
นี่ล่ะนี่เอา
อ
แคปหน้าจอืเด้อพี่น้องเอ้ย
ม ล่างอย่างเดียวบ่พอตัวนี้เนาะ
ล่างอย่างเดียวน่ะ
ครับ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวของพ่อชัย
โอ้ย คันสิว่าเด้คุณ
อืม
ย่านนั้นเด้ออืม
พ่อชัยกาฬสินธุ์นะครับ
อ่ามีตัวใดแหน่บอกเพิ่นแหน่พี่น้อง
ออกบนผัดสิด่า ว่าว่าล่างอย่างเดียวเด้
สำหรับตัววง
เฮ็ดเบิ่งเอาเบิ่งเอาโลดแนวใดมันเป็นตาซื้อ
ตัววงกลมนี่คือเด่นแมนบ่พ่อ
เด่นตัววงกลมนี่
อืม
ว่ามันสิเข้าทุกวงกลมนี่ล่ะ
อืมพ่อ
ค่ะ
มันสิเป็นจั่งใด
ชัย ล่างว่าซั่นแต่ว่า
ล่างอย่างเดียว
พ่อหันมาทางนี้นำแหน่เด้อจ้า
อืม
อ่ะมา
แคปหน้า
ส่ง
ถึงแล้วนะ
จอ
หลายพี่น้อง
ครับสำหรับตัวเลข
ค่ะ
ครับ
แนวทางของคุณพ่อชัยนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับวงกลมสีแดงๆนะครับ
ครับ
9660 87และ92 นะครับตัวกันหามตัดทิมเลยครับเราจะมี
อืม
6 7 9 7 กับ 86 นะครับ
ครับ
อย่าตัดทิ้งนะครับ
มันคล้ายๆไปขึ้นหั่นเด้ไปตัดออก
ครับ
ตัวตัดนี่มันมักออก
ห้วยมันจะสอบมันบ่แม่นตัดดอกว่าบ่วงบ่วงเอานะอันเพราะว่ามันมาแต่ทางไกลอยู่ตอนนั้นนั้นแปดก็ได้เนาะหนึ่งหัน
พอหันมาทางนี้
ขอนิดนึง
สองเจ้า
อ่า
ค่ะ
สามเจ้าโอ้ยเนาะ
โอเคครับ
หัน
ขอ
พอนี่เด่นหกคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
นิดนึงโอเคพ่อ
แคปนะคะ
เออ
นะครับ
FC อันนี้เลขล่างของ
บ่เชื่อไผบัดนี้
เต้าเสือไผแล้ว
พ่อชัยนะคะ
บ่เชื่อ
บ่พ่อ
ล่างอย่างเดียวนะพ่อนี่
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ครับ
ล่างอย่างเดียวค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามชุดบนของคุณพ่อชัยด้วยนะครับ
สำหรับชุดนี้นะคะ F
เดี๋ยวรอติดตาม
ค่ะ
ล่างอย่างเดียว
ชุดบน สามตัวนะครับ
หนึ่งตุลาสองห้าหกแปดเด้อพี่น้อง
รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ
ผู้ใดแคปหน้าจอได้ก็แคปเด้อพี่น้อง
อืมเก็บไว้
แคปหน้า
ครับแคปไว้
อันนี้แคป
จอเอาค่ะ
แคปไว้ครับผม
แคปล่างไปก่อนนะครับ
อืมซ้ำอันลอตเตอรี่เขาออก
คุณพ่อหันมาทางนี้นำเด้อพ่อเด้อเอาตรงๆ
เอาล่างล่างไปก่อนนะครับ
ลอตเตอรี่เขาสิออก
ค่ะเอาพี่น้อง
อ่ะขอบคุณพ่อ
มื้อนี้มื้อคืนนี้เด้
แคปหน้าจอเลยค่ะ
ชัยนะครับล่างอย่างเดียวนะครับ
แคปหน้าจอ
ล่างอย่างเดียวเด้อขอบคุณครับผมขอบคุณพ่อชัยชุดเต็มเลยนะครับ
พ่อ พ่อชัยกาฬสินธุ์ชุดเต็มล่างอย่างเดียวนะครับ
ถ้าถ้าเฮาสิวิ่งล่างนี่คือวิ่งหกกับเจ็ดนี่
มีหกกับเจ็ด
อย่างแปดนี่เป็นตัวรองบ่พ่อ
แปดเป็นตัวรองแต่ว่ามันเต็มนี่อันหกเจ็ดแปดมันเป็นเลขเต็มนะแต่ว่า
อืมแปด
ครับ
หรือว่าผู้ใดบ่มักชุดของพ่อนี่มีเด็ดเด็ดๆลางทางใดก็มาใส่เลย
ถ้ามันสิเดินบ่ได้ ก็ ก็เอาใส่เอาจับใส่สามตัวนี่ล่ะ
คือมั่นใจมั่นใจหกแปดเจ็ดนี่เนาะพ่อเนาะ
หกเจ็ดแปดนี่ แม่นแม่น
อืมเอาพี่น้องก็
เพราะว่ามันดีนั่นหกกับเจ็ดว่าคุณตัวดีตัวเด่นมันนะ
โอเคครับ
ค่ะ
เด่นบ่พ่อ
แปดนี่เป็นตัวรองซะ
เด่นสุดๆนี่มันหกกับเจ็ดแปด
หกกับเจ็ด
แปดเป็นตัวรอง
เห็นสิเน้นตัวเดียวไว้โลดมันบ่ได้เกินไปอย่างเนาะ
ตัวใดพ่อในใจพ่อเน้นตัวเดียวสำหรับคนทุนหน่อย
คิดว่าหกตัวหกบ่นี่
หก
มันมันไฮโลมันสั่นก็บ่หนีนะ
โอ
อืมอิหยังก็
้
มัน
พ่อ
ถ้าแม่นให้โลนี่สั้นกับวันนี้
หลาย
คือหกนี่อยู่
บ่หนี
สั้นกับบ่นี้แล้วว่า
เออ สั่นก็บ่หนีหกงวดนี่
พอชัยว่าเด้อค่ะ
มันมองได้มีหกแล้วซื้อเอาโลดอยู่ในหัน
อ้าวบางใดมีหกเสือโลดใส่ให้เบิ่งแหน่จักหน่อยพ่อ
ผู้ใดเก่ง นั่นเด้
โอเค
สั้นกับบ่นี้เด้อค่ะพอชัยบอกตัวนี้เด้อค่ะ
ว่านี่มันหลายมากมันมันหลายโลเนาะ
สั้นกับวันนี้ตัวนี้แหล้วเนาะพ่อ
เออ ตัวนี้ล่ะตัวบ่ซุบบ้องไว้นี่ล่ะ
เลขบ่มไว้
นี่บ่มไว้แล้วบ่
เลขบ่มไว้แล้วว่าเลขบ่มไว้คือ
เออ
บ่
หยังพ่อ
เอา
บ่
เลขบ่มไว้คือ
ไปฟังกันเลยพ่อ
บ่เป็น
กล้วย
แนวทาง
พ่อบ่เป็นตาอวยหัวขึ้น
บ่มจนสุกแล้ว
พ่อชัย
บ่ฮึจังใดเป็
อันตัวใด
ถามพ่อเบิ่งเลขบ่มไว้คืออีหยัง
นหกนี่เป็นตาอวยหัวขึ้นบ่ฮึจังใด
หนึ่งตุลาคมหก
อวยหัวมันสิอวยหัวไปจั่งใดล่ะมันห้วย
มันสิอวยขึ้นเป็นเก้าบ่ฮึจังใด
คันนี้เฮ็ดไปจั่งซั้นมันก็บ่ถูกแล้วเนาะ
บ่
อ่ามันบ่ถูก
คันมันสิอวยหัวอวยหางไปจั่งซั้น
คือ คือหกเป็นหกเลยแม่นบ่
มันก็อยู่จั่งซั้นล่ะ
บ่สามารถที่สิเป็นเก้าได้แม่นบ่พ่อ
ย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
บ่บ่
โอ้ยเอาบัดนี้
นะคะ
หกก็หกล้วนๆโลด
พี่น้อง นี่คือความมั่นใจคักแล้วเด้อบัดนี้นี่
เป็นหลักสิบพร้อมพู้นแหล้วคันตามธรรมดา
เออหลักสิบอีกต่างหาก หลักสิบพร้อม
ม
พอไปฟังคนนั่นเนี่ยพ่อ
ันมั่นใจบ่มันมั่นใจผู้สิซื้อเนาะคันเฮา
ฟังพูดครับ
อืม
เฮา
อ่าขอบคุณพ่อครับ
นั่นหลายก็
หกมาหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยมักตัวใดก็จัดลางของพอไส้เนาะ
ขอบคุณครับผม
อันนี้เยอะอันนี้เยอะ
ปาดโธ
ก็มันหลายตัวแหน่
เล่า สั่นจังใดก็บ่ไปว่าสั่นว่า
หลายหลายตัวก็อืมพยายามซื้อเอาเนาะ
แต่ว่าคัดมาให้เนาะพ่อเนาะวงกลมสีแดงเนาะพ่อ
อา ไปจั่งซั้นล่ะอ่ามันก็เคยเข้าอยู่มันก็สิบ่เข้าอยู่บ่
เขายุ่นละ
คิดว่าบ่ผิดเดะ
ของมันเคยเข่าเนาะพ่อเนาะ
คิดว่าว่ามันเข้า
มันเคยเข้าอยู่
เขียนแล้วเปลี่ยนเสือ
มันบ่คืออั่นสูตรแต่สมัยแต่กี้นะสูตรนี่มันสูตรโบราณน่ะ
อืม มาเข้ากับ
เอา